สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่เรียกได้ว่าทั้งเข้มข้นแล้วก็ชวนให้คิดตามกันเยอะเลยนะคะ เป็นเรื่องของบุญมาก ชายผู้เห็นยมบาลและกลับใจ เรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่เชื่อเรื่องเวรกรรมเลย ใช้ชีวิตแบบสุดขั้วมากๆ จนกระทั่งเจอกับจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิต คือคุณบุญมากเนี่ยเขาประกาศตัวชัดเจนเลยนะคะว่าไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลย คำพูดติดปากเขาที่แบบได้ยินบ่อยๆ ในเรื่องก็คือ คนตายแล้วก็แค่ฝัง แค่เผา ไม่มีอะไรต่อจากนั้นหรอก กรรมบาปบุญมันก็แค่เรื่องหลอกเด็กอะไรแบบเนี้ยค่ะ มันสะท้อนความคิดเขาชัดเจนมาก แต่แล้วชีวิตเขาก็ต้องมาเจอเรื่องที่ไม่คาดฝันจริง ๆ เอาละค่ะ เรามาลองคุยเรื่องนี้กันดีกว่าว่า เรื่องนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างผ่านประสบการณ์ที่เรียกว่าเฉียดตายของบุญมากเลย จุดเริ่มต้นเลยก็คืออุบัติเหตุเมาแล้วขับมอเตอร์ไซค์ค่ะ ชนต้นไม้ แล้วก็นั่นแหละค่ะ ประสบการณ์ถอดจิตออกจากร่าง เห็นตัวเองนอนเจ็บอยู่ แต่สื่อสารกับใครไม่ได้เลย
ใช่ครับ แล้วในสภาวะนั่นเองตามเรื่องที่เล่ามานะครับ เขาได้เจอกับสิ่งที่เรียกว่า ยมบาล ภาพที่บรรยายไว้ก็น่าเกรงขามมาก เป็นเงาดำร่างใหญ่ ๆ เลย ตาดุแดงก่ำมือข้างหนึ่งถือบัญชี อีกข้างหนึ่งถือโซ่เหล็ก และก็ประกาศเสียงดังเลยว่า กูคือยมบาล ผู้บันทึกกรรมของคนทั้งหลาย ซึ่งลักษณะยมบาลที่เล่ามานี่ก็ค่อนข้างจะตรงกับภาพจำในความเชื่อพื้นบ้านเราหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ คือเป็นเหมือนผู้พิพากษาแห่งขุมนรก คอยตัดสินโทษตามกรรม
ค่ะ ฟังดูน่ากลัวจริง
ครับ และยมบาลก็ไม่ได้มาเปล่าๆนะครับ มาพร้อมกับบัญชีความผิดของบุญมากเลย ที่ระบุในเรื่องก็มีเยอะมาก ทั้งด่าทอพ่อแม่ โกหกเบียดเบียนคนอื่นทำร้ายร่างกายคนอื่นด้วย ดื่มเหล้าเมายาเล่นการพนันคือสารพัดเลยครับ และก็มีคำตัดสินเบื้องต้นที่ฟังแล้วก็น่าขนลุกเหมือนกัน เจ้าทำกรรมไว้มาก เจ้าต้องตามกูไป
ๆ โห
ครับ มันคือการเผชิญหน้ากับผลของการกระทำที่ตัวเขาเองเคยปฏิเสธมาตลอดชีวิตเลย
ฟังดูกรรมที่ว่านี่ก็หนักเอาเรื่องเหมือนกันนะคะ ทั้งเรื่องในครอบครัวเรื่องนอกบ้านอีก แล้วภาพที่บุญมากเห็นหลังจากนั้น ยิ่งตอกย้ำความน่ากลัวเข้าไปใหญ่เลย คือภาพของนรกที่เขาเห็น ประตูเหล็กบานใหญ่ ๆ มีเปลวไฟลุกท่วม เสียงกรีดร้องโหยหวน คือมันเป็นภาพฝันร้ายชัดๆ เลยนะคะ แล้วก็มีการลงโทษที่มันสอดคล้องกับบาปที่ทำอย่างเช่น คนโกหกก็โดนดึงลิ้น คนทำร้ายคนอื่นก็โดนตัดแขนตัดขาอะไรแบบนี้ คือเป็นภาพที่ทำให้บุญมากที่เคยแบบท้าทายมาตลอด เริ่มรู้สึกกลัวแล้วก็สำนึกผิดขึ้นมาจริง ๆ จังๆ เลยค่ะ
ใช่ครับ แต่